เจครับหน้าที่เป็น แม่ทัพนะครับคอยตรวจคน พม่า นะครับนำทัพสู่สนามรบเพื่อปะทะทัพของพระเจ้าฟ้างุม บทบาทการแสดงของพระเอกผู้นำทีมงานนะครับน้องบูมอดิเทพ
มาลีมาลีมาลา มาตุชา กงแด
มาลีมาลีมาลา มาตุคา คงแน่
ถึงบองละสิบองโซตะละวะถึงบองละสิบองโซ
รับรางวัลเลยครับ
อาละวะใส่งานอย่าเล
เลเล เล
น้องบูมอดิเทพนะครับ
เมื่อศึกมาเอิงเอยฟ้ามนเราจะเคลื่อนพลนำทัพพม่า
ศึกมาเอ้ยฟ้ามนละจากเพื่อนพ้องทัพพม่า
กาดยาตราจะไม่นีนาพร้อมสู้ตาย
คำประกาศยาตราจะไม่
มารีมารีมาลามาตุชา กงแด
มาลีมาลีมาลามาตุคาคงแน่
ถึงบองละสิบองโซตะละวะ
คงบองละสิบองโซ
อาละวะใส่งานอย่าเล เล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 
ด้วยการไร่รำเสมอพม่า ให้สม กับเป็นลิเกห้ารอหนึ่งร้องสองรำสามเร็วสี่สาระห้าตลก ติดตามชมให้จบอย่างเป็นทองเรื่องศึกรักนักรบ
ดูแลพระบิดาด้วย ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
กองเจกับตั้งกอง
เคลื่อนทัพ